บางครั้งมันก็พานที่จะไปปรุงแต่ง ไปคิดอดีต คิดอนาคตอะไรที่ยังไม่มา เราก็ลืมภาวะปัจจุบันแท้ๆนะ ระลึกรู้สึกตัวมีลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วก็ บางครั้งมันก็ต้องอยู่กับความจริงอ่ะ มันยังแก้อะไรไม่ได้ หงอยไปเหงาไปทุกข์ไปมันก็ ไม่ได้อะไร
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากนะพระก็เป็นดังนั้นสุภาษิตนี้มันก็เลยสอนหลวงพี่เยอะว่าถ้าเราขยันทั้งวันไม่ซึมเศร้าอ่ะนั่นแหละคือแต่ละวันที่นำโชครู้เลยอ่ะเพราะอะไร เราทำอะไรไอ้นู่นไอ้นี่ทำไปทำมาเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนนะมันแป๊บเดียวนะเฮ้ยหมดชั่วโมงแล้วหมด2
ใช่
ชั่วโมงหมดครึ่งวันหมดวันเอ้าเดือนปีเห็นไหมนี่มากรุงเทพจะมา5 วันแล้ว แป๊บเดียว
ค่ะ
ปรากฏว่า พอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยวันนี้มันก็ หมดแล้วทุกอย่างไม่มีอะไรค้างคาติดขัดหลับสบาย
ค่ะ
บางวันก็เขียนไว้ว่าจะไปไหนจะทำอะไรจะติดต่อใครพอเราได้ทำทำทำ อ๋อมันเป็นการที่เราทำอะไรทั้งวันอย่างเงี้ยไม่ซึมเศร้าอ๋อมันทำให้จิตเราก็เบิกบานไปด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะ
โยมขยันอยู่แล้วก็ตอนเนี้ยทำยังไงอย่าเผลอ อย่าไปหลุดกับการคิดเรื่องอดีตเก่าๆหรือไป อะไรที่ฟุ้งกับอนาคตที่ยังไม่มานะ
ค่ะ
ให้อยู่กับความจริงทำอะไรตรงหน้าเนี่ยเป็นบุญมากแม้เราไม่ได้ไปวัดไม่ได้ใส่บาตรอะไรบ่อยๆแต่ว่าบุญมันเกิดจากจิตที่อิ่มเอมปิติ สำเร็จแล้วงานดีเห็นไหมทำกับข้าวพระฉันอิ่มแล้วเราก็ดีใจปิติ
ค่ะ